สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2565 ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกุดบาก วันที่ 3 มิถุนายน พ.ศ. 2565 นายสามิตร แก้วกา ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอส่องดาว รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ กศน. อำเภอกุดบาก มอบหมายให้คณะครูและบุคลากรเข้าร่วมพิธีถวายราชสักการะ วางพานพุ่ม และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี โดยมีนายกิติพันธ์ จันทร์สุข นายอำเภอกุดบาก เป็นประธานในพิธี ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ 8 มิถุนายน พ.ศ. 2565 ครูและบุคลากร กศน. อำเภอกุดบาก ร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรม 5 ส เพื่อทำความสะอาดบริเวณรอบๆ กศน. อำเภอกุดบาก และเป็นการสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ณ กศน. อำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ 10 มิถุนายน พ.ศ. 2565 นายสามิตร แก้วกา ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอส่องดาว รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ กศน. อำเภอกุดบาก พร้อมด้วยนางสาวนิตยา โชติบูลย์ ตำแหน่งครูผู้ช่วย เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ สร้างการรับรู้ กิจกรรมการนำหลักสูตรเพิ่มเติมรายวิชา การป้องกันการทุจริต ชุดหลักสูตรการทุจริตศึกษาสู่การปฏิบัติ สังกัดสำนักงานศึกษาธิการภาค 11 ภายใต้โครงการป้องกันและปราบปรามการทุจริต และการประพฤติมิชอบ ของสำนักงานการศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ณ ห้องประชุมหนองหานหลวง โรงแรมอิมพีเรียล จังหวัดสกลนคร วันที่ 13 มิถุนายน พ.ศ. 2565 ครูและบุคลากร กศน. อำเภอกุดบาก เคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ สงบนิ่ง กล่าวอุดมการณ์รักชาติ และร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพื่อเป็นการปลูกฝังจิตสำนึก และแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติ ณ กศน. อำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ 14 มิถุนายน พ.ศ. 2565 นายสามิตร แก้วกา ตำแหน่งผู้อำนวยการ กศน. อำเภอส่องดาว รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ กศน. อำเภอกุดบาก พร้อมด้วยนางสาวนิตยา โชติบูลย์ ตำแหน่งครูผู้ช่วย เข้าร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสำนักงานสังกัดสำนักงาน กศน. จังหวัดสกลนคร ครั้งที่ 5 พ.ศ.
2565 ประจำเดือนพฤษภาคม ณ ห้องประชุมโฆสิตโฆษณสันติ สำนักงาน กศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ 14 มิถุนายน พ.ศ. 2565 นายสามิตร แก้วก่า ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอส่องดาว รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ กศน.อำเภอกุดบาก มอบหมายให้คณะครูและบุคลากร กศน.อำเภอกุดบาก จัดกิจกรรมจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การปักลายดอกไม้บนกระเป๋าผ้า ณ กศน.อำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ 22 มิถุนายน พ.ศ. 2565 ครูและบุคลากร กศน.อำเภอกุดบาก ร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรม 5 ส เพื่อทำความสะอาดบริเวณรอบๆ กศน.อำเภอกุดบาก และเป็นการสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ณ กศน.อำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ 22 มิถุนายน พ.ศ. 2565 นายสามิตร แก้วก่า ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอส่องดาว รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ กศน.อำเภอกุดบาก มอบหมายให้ครูและบุคลากร กศน.อำเภอกุดบาก จัดโครงการพัฒนาผู้เรียนด้านวิชาการ ส่งเสริมเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ภาคเรียนที่ 1 พ.ศ. 2565 ณ กศน.อำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ 23 มิถุนายน พ.ศ. 2565 นายสามิตร แก้วก่า ตำแหน่งผู้อำนวยการ กศน.อำเภอส่องดาว รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ กศน.อำเภอกุดบาก มอบหมายให้ครูและบุคลากร กศน.อำเภอกุดบาก จัดโครงการบริหารจัดการน้ำตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่โคกหนองนาโมเดล ณ กศน.อำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ 27 มิถุนายน พ.ศ. 2565 นายสามิตร แก้วก่า ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอส่องดาว รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ กศน.อำเภอกุดบาก มอบหมายให้นางสาวศรีพัชชา สิทธิธร ตำแหน่งครู กศน. ตำบล เข้าร่วมโครงการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตยตำบล กิจกรรมหลักเสริมสร้างความแข็งแรงและพัฒนาศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาประชาธิปไตย กิจกรรมย่อยที่ 3.1 พัฒนา สสปชต. ต้นแบบ ระดับอำเภอ สสปชต. รุ่นที่ 1 ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลพังโคน อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร วันที่ 30 มิถุนายน พศ 2565 นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการกศนอำเภอสองดาว รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการกศนอำเภอกุดบาก มอบหมายให้ ครูและบุคลากรกศนอำเภอกุดบาก จัดโครงการ เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ณ กศนตำบลกุดบาก และกศนตำบลนาม่อง อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร